สวัสดีครับ
กับผมเด็กชายธนากรลูกใหม่
ดิฉันนางสาวนันนารีน้อยปา
และกับผมเด็กชายปรมิชัยใหญ่
ในนามคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง
ขอนำเสนอผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียนประจำปี 2568 ในหัวข้อ TSC Zero Dropout ครับ
จากผลการวิเคราะห์ผู้เรียน และคณะครูในโรงเรียน พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านกลางยังมีปัญหาเสี่ยงในหลาย ๆ ด้าน เช่น ปัญหาการเรียน ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านความคุ้มครอง และปัญหาด้านสารเสพติดค่ะ
ผู้บริหารคณะครูและสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง จึงได้นำปัญหาเหล่านี้มาดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการประสานกับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาข้างต้น โรงเรียนได้ออกแบบการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหา และส่งเสริมคุณภาพของนักเรียนผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เช่น กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน และการมอบทุนการศึกษา โรงเรียนมีโครงสร้างการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูประจำชั้นร่วมกับสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง เป็นผู้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือ มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน และบันทึกข้อมูลเยี่ยมบ้านอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง หรือทุกครั้งที่นักเรียนมีปัญหาทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง สามารถช่วยเหลือนักเรียนนำไปสู่การดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อได้อย่างทันท่วงที
จากการดำเนินการกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ผลที่เกิดขึ้นคือ นักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ จนสามารถกลับมาเรียนได้ปกติ และสำเร็จการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านกลาง ได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ
1. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา 2. รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ระดับภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2515 ถึง 2516 สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา เหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
เพื่อให้กิจกรรมนี้มีความยั่งยืน พวกเรายังคงดำเนินการต่อเนื่อง และจะเพิ่มกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้พวกพี่ๆน้องๆของพวกเราได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด และมีอนาคตที่สดใส เพื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านกลาง อย่างมีคุณภาพต่อไปค่ะ
พวกเราขอขอบคุณผู้บริหารคณะครู เพื่อนๆ และพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคน ที่ร่วมมือร่วมใจทำให้โครงการของเราประสบความสำเร็จครับ
สภานักเรียนสพฐสานต่อแนวทางที่สร้างสรรค์ เรียนรู้อย่างเท่าทัน มุ่งมั่นพัฒนาประชาธิปไตย สภานักเรียนสพป.พังงา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เฮ้